สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้สั้นๆนะครับเนาะ หลายคนที่สงสัยว่าผู้รู้แล้วก็บ่เป็นหยังเนาะครับเนาะสำหรับผู้ที่บ่ทันรู้เนาะครับเนาะ สำหรับนี่ครับ เจ้า สกูปปี้ไอนะครับเนาะ เวลาที่ ตั้งมากเนาะครับเนาะ ธรรมดาจะเป็น พวกฟีโนมีโอนะครับเนาะ มันจะ มองเดี๋ยวเบิ่งเขาเบิ่งอยู่ตรงนี้นะครับ มันจะมีมากที่มากอย่างเนาะครับเนาะ แต่ รุ่นนี้บ่มีเนาะครับเนาะ เขาต้องรื้อฝานี่ออกนะครับเนาะรื้อฝาตัวพัดลมออกครับ นี่ครับ มันจะมีช่อง นี่ครับ ช่องสามเหลี่ยมแหว่งๆเข้าไปเนาะครับเนาะ นี่ครับ นี่เป็นมากนะครับเนาะเป็นตัวตั้งมากนะครับเนาะแล้วเขาก็เบิ้งนี่นะครับเนาะ เบิ้งตัวที่อยู่นี่ครับอยู่แม่เหล็กเนาะครับเนาะ นี่ครับ บ่ชัดเลยเนาะครับเนาะ นี่ครับ เขาเอามากที่อยู่แม่เหล็กเนาะครับให้มันให้มันตรงกลางสามเหลี่ยมนี่เนาะครับเนาะ นี่คือมาร์กของมันเนาะครับเนาะ หลายคนก็สงสัยเนาะครับเนาะ เอ๊ะมัน มาร์กอยู่ไหนครับคือบ่มีมาร์กนะครับเนาะนี่ครับนี่คือมาร์กของมันเนาะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ สั้นๆนะครับเนาะ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ